ยาวไปมากแล้วเนาะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ จ๋า คุณตาทำค้างไว้ให้ นะคะ นี่จ้านี่จ้าแม่ล้อมดาวเก็บนะคะนู่น ลมพัดลม ลมพัดดูต้นเอ็นเพราะต้นมันงามมากเนาะ ต้นมันงามมากก็เลยเอ็นนะคะมะเขือพวงก็กำลังออกดอกเยอะมากๆเลยดู ออกดอกเยอะมากเลยจ้า มะเขือพวงก็กำลังออกดอกเยอะมากๆเลยดู ออกดอกเยอะมากเลยจ้า เลยจ้าเยอะมากๆเลยนะคะ มะละกอก็เยอะ มะละกอเพื่อนๆดู ดู แค่นี้ก่อนนะคะยาวไปแล้วจ้า น้ำไหล มะเขือพวง สวนกล้วยสวนกล้วยแม่ล้อมดาวเลยจ้าเยอะมากๆเลยนะคะ มะละกอก็เยอะ มะละกอเอ้ย ยอดตำลึงที่สวนแม่ล้อมดาวนะมากเลยจ้างามมากๆเลย งามหลายงาม ช่วงนี้ไม่ออกลูกมะเขือพวงก็กำลังออกดอกเยอะเลย แม่ล้อมดาวก็ไม่ได้มานานแล้วเนาะ ช่วงนี้ไม่ออกลูกมะเขือพวงก็กำลังออกดอกเยอะเลย แม่ล้อมดาวก็ไม่ได้มานานแล้วเนาะ คุณยายก็ มาเก็บ ยอดตำลึงนะคะเพื่อนๆตำลึงอยู่จ้า ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ งามมากๆเลย ไม่ได้มาถางไม่ได้มานั่น ดูยอดตำลึงนะคะเพื่อนๆจ๋า ค่ะนะคะ ต้นมะละกอดู ไม่ได้มาถางเลยจะดื้อช่วงฝนตกไม่ได้มาถาง ค่ะนะคะ ต้นมะละกอดู ไม่ได้มาถางเลยจะดื้อช่วงฝนตกไม่ได้มาถาง ไม่ได้มาถางไม่ได้มานั่น ดูยอดตำลึงนะคะเพื่อนๆจ๋า ตำลึงอยู่จ้า ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ งามมากๆเลยงามหลาย มะเขือพวง สวนกล้วยสวนกล้วยแม่ล้อมดาวกอฮอลแลนด์ก็ ช่วงนี้ไม่ออกลูกนะคะ ดูยอดยอดตำลึงนะคะเพื่อนๆดู งามมากๆยอดตำลึงกำลังอ่อนงามมากเลยจ้า ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมเนาะจ้ะเนาะ แม่ล้อมดาวกำลังมาเก็บยอด ไม่ได้มานานแล้วไม่ได้มาเก็บนานแล้วนะคะ ขึ้นเป็นป่าเลย เอ้ย ยอดตำลึงที่สวนแม่ล้อมดาวนะคะนะคะ ต้นมะละกอดู ไม่ได้มาถางเลยจะดื้อช่วงฝนตกไม่ได้มาถาง ยอดตำลึงกำลังอ่อนงามมากเลยจ้า ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมเนาะจ้ะเนาะ แม่ล้อมดาวกำลังมาเก็บยอด คุณยายก็ มาเก็บ ยอดตำลึงนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ ต้นมะละกอดู ไม่ได้มาถางเลยจะดื้อช่วงฝนตกไม่ได้มาถาง เลยจ้าเยอะมากๆเลยนะคะ มะละกอก็เยอะ มะละกอตำลึงอยู่จ้า ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ งามมากๆเลยยาวไปมากแล้วเนาะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆคุณยายก็ มาเก็บ ยอดตำลึงนะคะเพื่อนๆยอดตำลึงที่สวนแม่ล้อมดาวนะ ไม่ได้มาถางไม่ได้มานั่น ดูยอดตำลึงนะคะเพื่อนๆจ๋า จ๋า คุณตาทำค้างไว้ให้ นะคะ นี่จ้านี่จ้าแม่ล้อมดาวเก็บนะคะตำลึงอยู่จ้า ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ งามมากๆเลย ไม่ได้มานานแล้วไม่ได้มาเก็บนานแล้วนะคะ ขึ้นเป็นป่าเลย ตำลึงอยู่จ้า ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ งามมากๆเลย ช่วงนี้ไม่ออกลูกมะเขือพวงก็กำลังออกดอกเยอะเลย แม่ล้อมดาวก็ไม่ได้มานานแล้วนะจ๊ะ คุณตาทำค้างไว้ให้ นะคะ นี่จ้านี่จ้าแม่ล้อมดาวเก็บนะคะ ดูยอดยอดตำลึงนะคะเพื่อนๆดู งามมากๆกอฮอลแลนด์ก็ ช่วงนี้ไม่ออกลูกนะคะ ไม่ได้มานานแล้วไม่ได้มาเก็บนานแล้วนะคะ ขึ้นเป็นป่าเลย ยอดตำลึงกำลังอ่อนงามมากเลยจ้า ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมเนาะจ้ะเนาะ แม่ล้อมดาวกำลังมาเก็บยอด ดูยอดยอดตำลึงนะคะเพื่อนๆดู งามมาก ยอดกำลังงามเลยดู ยอดกำลังออกเยอะมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆดู งามมากๆเลยมะเขือพวงก็กำลังออกดอกเยอะมากๆเลยดู ออกดอกเยอะมากเลยจ้า นู่น ลมพัดลม ลมพัดดูต้นเอ็นเพราะต้นมันงามมากเนาะ ต้นมันงามมากก็เลยเอ็นนะคะเพื่อนๆดู ดู แค่นี้ก่อนนะคะยาวไปแล้วจ้า จะถ่ายคลิปเก็บยอดตำลึงอยู่นะคะเพื่อนๆ เสียงน้องเอิญเอิญนะคะเสียงน้องเอิญเอิญ คุณยายก็ มาเก็บ ยอดตำลึงนะคะเพื่อนๆมากเลยจ้างามมากๆเลย งามหลายงามเพื่อนๆดู ดู แค่นี้ก่อนนะคะยาวไปแล้วจ้า คุณยายก็ มาเก็บ ยอดตำลึงนะคะเพื่อนๆจ๋า คุณตาทำค้างไว้ให้ นะคะ นี่จ้านี่จ้าแม่ล้อมดาวเก็บนะคะนู่น ลมพัดลม ลมพัดดูต้นเอ็นเพราะต้นมันงามมากเนาะ ต้นมันงามมากก็เลยเอ็นนะคะ เยอะมากเสียง เสียงน้องเนมกับคุณปู่น้องเอิญเอิญอยู่ที่รถรอคุณยาย คุณยายก็หมด ช่วงนี้ไม่ออกลูกมะเขือพวงก็กำลังออกดอกเยอะเลย แม่ล้อมดาวก็ไม่ได้มานานแล้วเนาะ ยอดกำลังงามเลยดู ยอดกำลังออกเยอะมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆดู งามมากๆเลย ยอดตำลึงที่สวนแม่ล้อมดาวนะ กำลังออกยอดเยอะเลย เห็นไหมจ้าเห็นไหมจ้า นะคะนะคะ ดูยอดยอดตำลึงนะคะเพื่อนๆดู งามมากๆยาวไปมากแล้วเนาะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเยอะมากเสียง เสียงน้องเนมกับคุณปู่น้องเอิญเอิญอยู่ที่รถรอคุณยาย คุณยายก็มอง เยอะมากเสียง เสียงน้องเนมกับคุณปู่ น้องเอิญเอิญอยู่ที่รถรอคุณยาย คุณยายก็มอง ไม่ได้มานานแล้ว ไม่ได้มาเก็บนานแล้วนะคะ ขึ้นเป็นป่าเลย มะเขือพวงก็กำลังออกดอกเยอะมากๆเลย ดู ออกดอกเยอะมากเลยจ้า เอ้ย ยอดตำลึงที่สวนแม่ล้อมดาวนะตำลึงอยู่จ้า ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ